สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเข้าครัวนะคะ เมนูที่เราทำวันนี้ก็คือ ผัดหน่อไม้ฝรั่งใส่หมูค่ะ ส่วนประกอบก็จะมีหน่อไม้ฝรั่ง มีเนื้อหมู ซอสหอย กระเทียม ซอสปรุงรส น้ำตาล น้ำเปล่า น้ำปลา แล้วก็น้ำมันค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ เทน้ำมันลงไปนะคะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ตามด้วยเนื้อหมูค่ะ พอหมูเริ่มสุกแล้วนะคะ เราใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันนะคะ ใส่ซอสหอยค่ะ ซอสปรุงรส น้ำปลา น้ำตาล เติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึงนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักเสิร์ฟค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผัดหน่อไม้ฝรั่งใส่หมูยังไงเพื่อนๆลองทำกันดูนะคะทำเองได้byหนิงวันนี้ขอตัวไปทานข้าวนะคะบ๊ายบายค่ะ